กิ้วกิ้วกราบกราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้จะมารีวิวนี่นะฮะขนมรังผึ้งขนมไทยโบราณนะฮะ เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆในการทำขนมรังผึ้งนะฮะสัดส่วนจะเขียนไว้ใต้คลิปเพื่อนๆไปชมและทำรับประทานได้เลยฮะ ขนมรังผึ้งนะฮะ นี่นะฮะเมนูอร่อยๆฮะ นี่นะ ขนมรังผึ้งนะ หน้าตาจะเหมือน รังผึ้งเลยนะฮะนี่นะครับมีรูๆนะ การทำขนมรังผึ้งเนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์นะ เป็นถาด หนีบนะ ก็ต้องไปซื้อหน่อยนะ ลงทุนหน่อย ถาดหนีบขนมรังผึ้งนะ ส่วนสัดส่วน การผสมแป้งเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ นะใต้คลิปนะ เพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลย นะ คราวนี้ถ้าเราไม่มี ถาดหนีบเนี่ยเราก็อาจจะใช้กระทะเหล็กก็ได้นะกระทะเหล็ก แต่รูปร่างมันจะไม่สวยเหมือนขนมรังผึ้งนะ แต่เราก็ใช้และ ทำรับประทานได้นะ แล้วก็ปิดด้วย เนี่ย ปิดด้วยฝาหม้อนะ ก็พอได้นะพอได้ แต่หน้าตามันจะกลายเป็นคล้ายๆกับ ไข่เจียวไปเลยนะ <laughs> นี่นะ ขนมรังผึ้งนะ ขนมรังผึ้งถือว่าเป็นขนมไทยโบราณนะ ไทยโบราณ นะ ก็ส่วนใหญ่สมัยก่อนก็ ไปดูหนังกลางแปลง นะก็จะมีขนมรังผึ้งขายนะขนมรังผึ้ง ขายนะ ถูกๆนะฮะ มีแล้วก็มีขนมถังแตกเนี่ยคู่กันเลยนะ ขนมถังแตกนะ กับขนมรังผึ้งนะ ขายตามงานวัดนะ นี่นะขนมรังผึ้ง เดี๋ยวสัดส่วนต่างๆในการผสมแป้ง ทำขนมรังผึ้ง จะเก็บไว้ใต้คลิปนะฮะ ปัจจุบันขนมรังผึ้งก็จะ ใส่ไส้ด้วยนะบางทีก็ใส่ไส้นะ แล้วแต่จะใส่ลูกเกดใส่แล้วแต่เราจะใส่ไส้ลงไป ใส่ช็อกโกแลตอะไรต่ออะไรนะ แล้วแต่สมัยโบราณนั้นก็จะใช้แป้ง ผสมแป้งเฉยๆกับไข่นะ นี่นะ ขนมรังผึ้งนะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไป อ๋อและอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยจ้ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไปละ คิวๆ หอมกลุ่นชา